คำนวณหรือเปล่า อะไรครับ
มองมองมอง
อะไรครับ
มองครับมองครับ
นักแต่งการ์ตูนถูกไหมครับ นักเขียนการ์ตูนถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ต่อไปลูกโป่งค่ะ
นี่ครับ ปุ๊บโอ้ อ๋อ ติดยาติดยา ติดยา อะไรครับ
พยาบาลถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะต่อไปโบค่ะ
ใครมาถึงไหมครับถูกต้องครับ น้องโบครับ โอ้เขาเร็วมากเลยนะครับนี่ครับ คุณครูถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ยากอันนี้ยาก
เสียงอะไรคะ
อะไรครับ โอ้ โอ้โห
มีบอกว่าไม่ใช่ด้วย
ใกล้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 
เป็นการวัดคำนวณ
คน
ไม้โต
คนสร้างถนน
วิศวกรถูกไหมครับไม่ถูกครับ
ยังยังไม่ใช่
คิดนะคะเอามาเลยใกล้เคียงใกล้เคียง
เอ่อ นักนักนักร้อยดอกไม้
อะไรครับ
นั่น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  ขายพวงมาลัย
ไม่ใช่ขายพวงมาลัยอะไร
อะไรครับ
อะไรอะไรทำไปทำไป
ประชากร อะไรนะคะ
อะไรอะไร
อะไรดีครับ อินทีเรียป่ะครับ
ฟังเขาลูกฟังเขา
นักรัก
มันอะไรก่อนถูก
โอ้โห
ไม่เมื่อกี้น้องตาบอกว่าสถาปกรณ์
ปันธนากร โอ้โหนี่ลำบากนะครับใช่
โอเคตอนนี้มาดูเวลาของน้องอันตาบ้างนะคะ
หนึ่งนาทีกับอีกสามสิบเก้าวินาทีครับ เฉือนกันไปแค่วินาทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้คณะกรรมการเราบอกว่า มีกฎลับนะครับโอ้ในละครเรื่องนี้เนี่ยมี
มีกฎลับด้วย
ตัวลับ
มีตัวลับ
เรียบร้อยนะครับมีกฎลับนะครับ
กฎลับอีก
ผลลัพธ์ของเราคืออะไรคะ
เดี๋ยวให้พี่นิกกี้เปิดชวาให้ดูนะครับว่ากฎลับของเรานี่คืออะไร ชึบเปิดไปครับ
ช่วย
ฟับ
บอกว่าเกมหมอดูทายฝันดูตัวเลขหลังสุดของเวลาที่จับได้ใครได้เลขคู่ชนะค่ะ
นั่นก็หมายว่าน้องเนยของเรานะครับ หนึ่งจุดสามแปด เป็นผู้ชนะไปครับผม
ฝันดีมีคู่เขาบอกฝันดีมีคู่
ถูกต้องแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาก็เร็วกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่ๆหนุ่มๆนะครับมอบของรางวัลนะให้กับน้องเนย The Winner ของเราด้วยนะครับ
วันนี้น้องเนยได้รับไปเลยนะคะกระเป๋าจากเวิร์กช็อปนะคะพี่บอย
เฮ้ย ไม่เต็มใจให้ไหมเนี่ย
กระเป๋าจากเวิร์กช็อปนะคะพร้อมกับ magazine เธอกับฉันค่ะ
อ่าเดี๋ยวยิ้มให้กล้องเลยนะครับยิ้มให้กล้องเลยนะฮะ
ส่วนน้องอันตาของเรา นะคะก็ได้รับของรางวัลเหมือนกันนะคะ เป็นกระเป๋าจาก MTV นะคะแมกกาซีนเธอกับฉันด้วย และน้องๆทั้งสองคนจะได้บัตรหนังจาก อี ที วี ด้วยค่ะ
ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะครับคุณผู้ชมทางบ้านห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้ามินิคอนเสิร์ตแล้วนะครับกับ My Star My MTV by Toyota
มีฝันที่ว่าแบบนี้
คนที่ไม่มีฝัน